ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีพามาชม บรรยากาศ ขายทุเรียนกันนะฮะ ตอนนี้มีเต็มซอย มีหลายจังหวัดเข้ามา ประมูลกันในเทศกาลนี้ เริ่มต้นที่ราคา เจ็ดสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกก็สวยก็หนึ่งร้อยห้าสิบมั้ง อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ลูกสวย หมอนทอง บอกกันไม่ทันเลย ลูกค้ามายืนรอกันเต็มเลย ลูกเล็กๆข้างในไม่สวยก็จะประมาณเจ็ดสิบบาท ลูกสวยก็จะอยู่ที่ ร้อย ห้าสิบบาท ลูกเล็กๆก็จะประมาณโลละร้อย โลละร้อยถึงร้อยห้าสิบลูกเล็ก สวยงามจริงๆ เยอะมากเลยฮะพี่น้อง มีแบ่งขายขายย่อย ลูกสองลูกก็ขายครับ ร้อยห้าสิบก้านยาว ร้อยห้าสิบร้อยแปด มีแบบก้านยาวก้านสั้นด้วยนะ วันนี้ เอฟ ซี เรียกร้องมาอยากรู้ราคานะครับ พามาชมราคากันเลยครับ ร้อยห้าบาท ร้อยสิบบาท ร้อยยี่สิบห้าบาท หวานเจี๊ยบทุกลูก โอ้ยนี่สวย อันนี้กระจิมเหรอ ไม่รู้นะฮะ จิมลูกโลละร้อย ลูกมันก็ประมาณห้าโลฮะ มีไข่แล้วมีร้อยเลยครับ
ดูไหมดูไหม ทีนี้น่าจะหมด ไม่ใช่ อันนี้ร้อยแปด ก้านยาวร้อยแปด
มันจะมีตัวที่สุกมากๆ ทองแบบสุกเละเลยเนี่ย ร้อยเดียวฮะ เจ้าสัวร้อยยี่สิบนะครับ พี่น้อง นี่เลยจ้ะลูกค้าเต็มหน้าร้านเลย ถูกสวยขายถูกกันนะจ๊ะ นะพี่น้องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาติดตามอีกรอบหนึ่ง ว่าราคาจะลดลงไหม เนี่ยกำลังลงกันเป็นเคงๆเลย ที่เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่งก็มีนะ มีหลายยี่ห้อ ร้อยสิบเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทนะ ที่น่าจะเป็นราคาเริ่มต้นนะ